โซเชียลเน็ตเวิร์กเพื่อจุดประเด็นอะไรบางอย่างค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ว่าด้วยเรื่องของโซเชียลมีเดียนะคะ เป็นที่รู้กันว่าเขาเรียกกันว่าพื้นที่สาธารณะ นั่นก็คือเราจะใส่รูปอะไรลงไปก็ได้ จะเป็นข้อความก็ได้ อยากจะโพสต์อะไรจัดลงไปเลย แต่เหล่าคนดังเหล่าดารานะคะ เราก็ได้เห็นกันอยู่หลายครั้งหลายคราแล้วว่าไอการโพสต์อะไรบางอย่างของเขาเนี่ยมันมีผลร้ายย้อนกลับมาทำร้ายตัวเขาเองได้ด้วยนะคะ หลายคนชอบพูดกันว่าโซเชียลเน็ตเวิร์กเป็นพื้นที่ส่วนตัวที่เขาจะโพสต์อะไรก็ได้ แต่มันก็ไม่จริงซะทีเดียวนะคะ เพราะชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นสังคมออนไลน์ คนเป็นล้านๆที่เชื่อมต่อกับเราอยู่ ยิ่งการเป็นคนดังเปรียบไปก็เหมือนหน้าบ้านมีสปอตไลท์ส่องสว่างอยู่อะค่ะ ก็ต้องเป็นที่จับจ้องของคนทั่วไปแน่นอน ถ้าโพสต์แบบไม่คิดก็เตรียมรับชะตากรรมได้เลย แต่บางครั้งคนดังก็ใช้โซเชียลเน็ตเวิร์กเป็นเครื่องมือเมื่อพวกเขาต้องการสื่ออะไรบางอย่าง เพื่อให้กลายเป็นประเด็นขึ้นมาอย่างกรณีคุณแม่เคยเปรี้ยวเป้ยปานวาดที่จู่ๆก็โพสต์ข้อความหยุดหรือไปต่อ ก็ทำเอาเหล่า follower และสื่อสะดุ้งกึกเลยค่ะ แล้วก็ตีความไปต่างๆ นานา ว่าสงสัยจะมีปัญหาขาเตียงร้าวหรือเปล่า จนเป้ยต้องควงคุณสามีมาแก้ข่าวว่าโพสต์ไปงั้นๆแหละแค่เครียดเรื่องงานเท่านั้นขาเตียงยังแข็งแรงดี ส่วนโฟสกลรัตน์กับโพสต์หยาบคายดุเดือดพร้อมข้อความปริศนาว่าอีก1 ปี แถมอดีตนักร้องหนุ่มร่วมค่ายเชนธนาก็เข้ามาหยอดต่อว่า1 ปีของโฟเหมือน1 ปีของเชนหรือเปล่า หลายคนก็เลยเดาว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับสัญญาที่สาวโฟมีกับต้นสังกัด RS แต่เจ้าตัวเปิดใจว่าแค่ระบายความอัดอั้นตันใจปัญหาเรื่องร้านดอกไม้เท่านั้นเอง ด้านโย่งอาร์มแชร์ก็งานเข้าค่ะหลังโพสต์ทวิตเตอร์ว่าคนแบบไหนที่ถ่ายรูปตัวเองตอนร้องไห้แล้วโพสต์ลงโซเชียลมีเดียงานนี้ก็โป๊ะสิคะ เพราะเหมือนตั้งใจแขวะนางเอกปากปลาร้าหน้าเป๊ะพลอยเชอร์มาน ที่เพิ่งโพสต์รูปตัวเองร้องไห้ขึ้นอินสตาแกรมหมาดๆ ซึ่งแม้ฝ่ายชายจะเปิดใจเคลียร์กับสาวพลอยแล้ว แต่เจ้าตัวก็เข็ดไปเลย เพราะโดนใครต่อใครมากระหน่ำแสดงความเห็นถึงพฤติกรรมของเขาในแง่ลบเพียบ ดร.นาวินตาก็เป็นคนล่าสุดที่โพสต์ข้อความลงอินสตาแกรมถึงผลพลอยได้จากการเป็นดารา จนถูกมองว่าพาดพิงถึงเพื่อนร่วมวงการคนไหนหรือเปล่า ร้อนถึงเจ้าตัวต้องชี้แจงว่าแค่เตือนสติตัวเองค่ะ ฟากสาวต้นหอมศกุนตลาคนนี้เขาก็ขาประจำนะคะต้องมีข้อความโดนๆกระแทกใจมาให้กดไลค์กันอยู่ตลอด ซึ่งเจ้าตัวก็ยอมรับว่าชอบแชร์ข้อความแบบนี้แหละ แต่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องส่วนตัวเลย แค่เห็นข้อความแซ่บๆจากเพจอื่น แล้วก็เอามาแชร์ต่อเท่านั้นเอง เพราะมองว่าการที่ดารามีพื้นที่ส่วนตัวในโซเชียลเน็ตเวิร์กทำให้ง่ายต่อการชี้แจงข่าวต่างๆ
หอมมองอีกมุมนึงว่าเป็นพื้นที่ในการชี้แจงที่แบบรวดเร็วที่สุด สมมุติว่าดาราคือเรายอมรับว่าโซเชียลอะทำให้มันมีข่าวเต้าเกิดขึ้นเยอะมาก ดาราต้องมาตอบในสิ่งที่เขาไม่ได้ทำฉะนั้นการที่มีโลกโซเชียลของเขามันก็เหมือนมีเว็บไซต์ของเขาอะค่ะ ที่เป็นการบอกแล้วก็ชี้แจงโดยตรง โดยที่ทุกคนจะได้ไม่ต้องตีความหรือเดากันในทางที่ผิดอะไรเงี้ย
ตรงข้ามกับหนุ่มไม้พิรัตที่ตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ย้ำเสียงแข็งเลยค่ะว่าจะไม่ใช้อินสตาแกรมเป็นพื้นที่ระบายความในใจอย่างแน่นอน เพราะไม่อยากให้มีอะไรมาจุดประเด็นให้ตัวเองต้องเป็นข่าว
แต่ก่อนผมจะเป็นคนที่แบบโพสต์ Drama ลงพวกโซเชียลมีเดียแล้วแบบหลังๆผมก็รู้สึกว่าแบบ เออโตแล้วนะอะไรเงี้ยแบบคือเราเป็นอะไรเราไม่จำเป็นต้องโพสต์ลงก็ได้เพราะว่าโพสต์ลงเนี่ยมันความหมายมัน คนตีความไปได้ต่างๆนานาว่าเราหมายถึงใครหมายถึงใครแล้วมันจะไปลำบากคนอื่นเขาไอ้ผมจะแบบว่ารู้สึกกดดันเศร้าเครียดมากแค่ไหนจนผมขาวขนาดนี้ผมก็ เลือกที่จะไม่โพสต์ครับผม
โซเชียลมีเดียเนี่ยมันเป็นดาบสองคมค่ะ ถ้าเราใช้เป็นเนี่ยมันก็เกิดประโยชน์ทำให้เราได้ใกล้ชิดกับแฟนคลับมากขึ้น แต่ถ้าใช้ไม่เป็นเนี่ยอันนี้เนี่ยผลร้ายก็จะโดนกับตัวเราเข้าแบบเต็มๆเลยนะ อย่าลืมนะคะ เดี๋ยวนี้มันยุคไอทีอะไรอะไรมันก็ถึงกันหมด ความลับมีซะที่ไหนล่ะ